คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Artery Gear Fusion วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของแนวทางการอัพยานนะครับซึ่งต้องบอกว่าหากเราเดินในเรื่องไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะปลดฟังก์ชันครับผมนะยานแม่ของเราซึ่งยานแม่ของเราเนี่ยจะเป็นตัววัตถุดิบสำคัญครับผมที่ใช้ในการหาพวกของใช้ต่างๆครับผมนะรวมถึง อุปกรณ์ต่างๆเรียกว่าฟรีครับผมนะเอามาให้เราดังนั้นถ้าเป็นไปได้ครับผมนะเราควรจะรีบทำการเดินเนื้อเรื่องไปให้ไกลนะครับแล้วก็ทำการอัพยานให้เยอะๆเลยดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการคุ้มครับผมในส่วนของแนวทางการอัพยานว่าอัพอะไรส่วนไหนก่อนนะแล้วก็เดิน quest ยังไงนะครับผมนะวันนี้เราจะมาอธิบายครับว่าทำยังไงถึงจะคุ้มกันบ้างนะครับว่าแล้วก็ไปกันเลยครับที่ยานนะครับ โดยหลักๆแล้วครับผมยานจะแบ่งเป็นทั้งหมด5ส่วนด้วยกันนะครับผมนะก็คือในส่วนของ Mothership ก็คือยานแม่นะครับรวมถึงวัตถุดิบสร้างไอ้พวกหุ่นแมวนะครับผมนะ support ship ก็คือหุ่นสร้างเงินนะครับผมนะก็ในส่วนของหุ่นหาของผจญภัยครับผมแล้วก็ในส่วนของหอวิทยาศาสตร์นะครับตรงส่วนนี้เราจะขออธิบายเป็นส่วนๆไปก่อนนะเริ่มจากส่วนของยานแม่กันนะครับโดยยานแม่เนี่ยหลักๆแล้วก็คือเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวละครนะโดยเราสามารถเอาตัวละครที่เราชอบนะครับผมนะเอามาเดินเล่นครับผมในส่วนของตัวยานแม่ได้นะครับซึ่งเราก็เลือกเอาตามใจชอบได้เลยนะว่าเอ้ยอยากให้ใครขึ้นมาตรงส่วนนี้นะ ขึ้นมานะครับหลักๆก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มความชอบอะหลักๆเลยนะถ้าเกิดใครอยากประมาณว่าเฮ้ยอยากจะมีความชอบกับตัวละครตัวไหนก็เอามาเพิ่มในส่วนของตอนนี้ได้เลยนะครับเราก็เซตเอาตามใจชอบโดยเราสามารถจะเซตได้ทั้งหมด5ท่านนะครับผมนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวละครตัวอื่นติดมาด้วยนะก็เลือกเอาตามใจชอบเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราอยากอัปเกรดครับผมนะเราก็สามารถเก็บได้ครับผมโดยการคลิกในหัวข้ออัปเกรดตัวส่วนนี้และมันจะทำการปลดล็อกครับผมชั้นที่2ออกมาซึ่งแน่นอนก็คือสามารถเซตตัวละครได้เยอะขึ้นเราก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ตัวละครได้เยอะขึ้นนะ และเช่นเดียวกันเราก็สามารถเข้ามาคลิกที่ตัวละครตัวส่วนนี้นะครับแล้วก็คลิกที่ตัวละครมันจะเป็นการลูบคลำตัวละครนะครับผมนะหวัดดีจ้ะน้องทิมมี่ นะครับผมนะกลับมาเจอกับน้องทิมมี่อีกรอบนึงนะครับผมนะน้องทิมมี่ที่รุ่นหายไปแล้วและก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะเราก็สามารถเอาของรางวัลครับผมมาให้น้องพวกแกได้นะครับ นะครับผมมันก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนตัวนี้เติมมาด้วยนะ ซึ่งแน่นอนครับผมมันจะมี quest นะ quest ประจำวันดังนั้นก็ต้องมาทำอย่างนี้อยู่แล้วโอเคอันนี้ก็คือในส่วนของตัวยานแม่ซึ่งต้องบอกว่าการเพิ่มความสัมพันธ์ตัวละครเนี่ยไม่ค่อยจะ ส่งผลเท่าไหร่นะเลยประมาณว่าน่าจะเป็นส่วนที่เราควรจะให้ความสำคัญหลังสุดเลยก็ว่าได้ ต่อมานะครับผมก็คือในเรื่องของหุ่นแมวนะครับผมนะก็คือในเรื่องของการอัปเกรด โดยแน่นอนครับผมอันเนี้ยมันจะเป็นโรงงานผลิตหุ่นแมวเป็นง่ายๆก็คือตัวจ่าย EXP ให้กับเรา ยิ่งถ้าเกิดเรามีในส่วนของเลเวลโรงงานตัวนี้สูงหุ่นแมวตัวส่วนนี้ก็จะผลิตได้ดีขึ้นได้เยอะขึ้นซึ่งแน่นอนครับผมว่าตอนนี้ของผมเนี่ยอยู่แค่เลเวล2นะของผมตอนนี้อยู่แค่เลเวล2เท่านั้นถ้าเกิดเราอยากพัฒนาขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องไปหาครับผมเลเวล3นะตอนนี้ผมอยู่เลเวล3นะถ้าเกิดผมอยากพัฒนาขึ้นมาผมก็ต้องไปหาไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะครับไอ้ตัวนี้นะแล้วก็แน่นอนครับผมนะอัตราการผลิตครับผมก็จะสูงขึ้นจากตอนแรกครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของ72,000ใช่ไหมก็จะเป็น 84,000 แล้วก็ภายใน3ชั่วโมงเนี่ยจะผลิตได้ 6,000 ก็จะผลิตได้ 7,200 ภายใน3ชั่วโมงนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของการอัปเกรดแล้วก็แน่นอนครับผมใช้เงิน 150,000 นะถามว่าเยอะไหมก็เยอะเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดมองในระยะยาวก็ควรจะทำไว้นะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยมันเป็นการเรียกว่าใช้ยังไงก็ต้องอยู่ในนานมันเป็นของฟรีครับผมนะถือว่าลองมองการไกลกันแล้วกันนะครับตรงส่วนนี้ ตรงส่วนนี้นะก็มองเอาไว้นะครับ ต่อมาครับผมก็คือในเรื่องของ support ship ครับผมอันนี้ก็คือคล้ายๆกันก็จะเป็นลักษณะเป็นการหาเงินนะแน่นอนว่าการอัปเกรดครับผมก็ต้องใช้ในส่วนของแป้นเขียวนะรวมถึงการอัปเกรดตรงส่วนนี้เช่นเดียวกันตรงส่วนนี้ผมยังไม่อัพเลยก็มาอัพตรงนี้ซะ ปึ๊บพออัพขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรอครับผมตามเวลานะพออัพถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันก็จะถือว่าปฏิบัติเสร็จสิ้นเราก็สามารถกดมารับตรงส่วนนี้ได้ในส่วนนี้นะครับผมนะถามว่า ในส่วน3ส่วนนี้ ระดับความสำคัญครับผมเราควรจะมองที่ไหนก่อนแน่นอนครับผมเราตัด Mothership ไปได้เลย Mothership นี่คือไม่ค่อยน่าสนใจเลยดังนั้นเนี่ยหลายๆคนจะมาให้ความสำคัญครับผมกับการหุ่นแมวนะครับผมนะกับเงินซึ่งต้องบอกว่าช่วงต้นเกมไม่ว่าอะไรก็สำคัญทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ หุ่นแมวไว้ยิบทีครับผมรวมถึงการหาตังก็ตามโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าควรพัฒนาไปควบคู่กันเพราะว่าสังหลังเนี่ยสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ตามคุณจะขาดแคลนทั้งสองอย่างพร้อมๆกันอยู่ดีเพราะหุ่นแมวยังไงก็ไม่พอแต่หุ่นแมวเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มหาตัวละครเอาไปลงดันลงด่านพวกนี้เรายังพอหุ่นได้เหมือนกันแต่เงินนะครับผมนะหัวเด็ดตีนขาดไงก็ต้องใช้เหยียดดิวเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเอาจริงโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะมองในเรื่องของเงินแต่ก็ต้องบอกเลยนะว่ามันก็เสียตังค์เยอะเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนว่าใครจะอัพอะไรมากกว่ากันแต่มุมมองผมผมให้ความสำคัญกับเรื่องด้านเงินนะเพราะว่าเงินเนี่ยคือมันหาไม่ได้จริงอยู่ว่าการลงดันพวกนี้มันก็ได้เงินมาเหมือนกันแต่เงินมันใช้ซื้อได้หลายอย่างนอกจากการอัพตัวละครแล้วการอัพพวกเกียร์นะครับผมการอัพพวกเกียร์พวกนี้ก็ใช้เงินเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยมันจะใช้มากกว่าหุ่นแมวหุ่นแมวเนี่ยมันอัพตัวละครเราเอาไปพาวิ่งพวกนี้นะก็ได้เลเวลเหมือนกันนะแต่ก็เอาง่ายๆคือสำคัญทั้งคู่แหละหลักๆเลยครับ รวมๆแล้วนะครับผมนะมองไปต่อมาครับผมนะก็คือหน่วยผจญภัยนะครับผมนะส่งของออกมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตรงส่วนนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยบางคนอาจจะลงได้แค่01อันเดียวใช่ไหมหลังๆครับผมพอเราลงด่านดึกขึ้นนะครับผมนะปลดล็อกเนื้อเรื่อง main story นะมากขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถลงได้ครับผมอย่างอันที่2เนี่ยก็คือต้องผ่าน5-10นะ อันที่3นะครับผมรู้สึกจะเป็น6-10นะครับผมนะแล้วก็อันที่4นี่รู้สึกจะเป็น7-10มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ซึ่งแน่นอนครับผมนะยิ่งถ้าเกิดเราผ่านมามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะสามารถปลดล็อกตรงส่วนนี้ได้มากขึ้นตามไปด้วยและถ้าเกิดเราส่งไปผจญภัยมากขึ้นเราก็สามารถจะลงระดับความยากได้มากขึ้นตามไปด้วยนะซึ่งแน่นอนว่าระดับความยากตรงส่วนนี้ก็จะใช้เวลาในการหาของนานขึ้นตามไปด้วยแต่วัตถุดิบที่ได้มาก็จะได้เยอะขึ้นตามความเหมาะสมอันแรกครับผมนะได้เงินนะครับผมอันแรกไปได้เงินนะ อันที่2ครับ02นะผมจะเป็นขวดฟ้านะครับผมนะเป็นขวดวิทยาศาสตร์สีฟ้า อันที่3นะครับผมจะเป็นเหรียญ arena แล้วก็อันที่4ครับผมก็จะเป็นแต้มกิล นะครับผมอันที่4เป็นแต้มกิลหลักๆแล้วของที่ขาดแคลนและก็มีความต้องการมากๆครับผมนะผมก็ขอแนะนำเลยนะครับก็คือขวดฟ้านะครับผมนะขวดฟ้า1อันนะครับผมแล้วก็ เหรียญกิลครับผมไม่ใช่ เหรียญ arena นะครับ2อันนี้นะ2อันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะขาดแคลนเพราะว่าของในร้านค้าก็ค่อนข้างจะต้องของดีด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญกับการฟาร์ม2อย่างนี้ถามว่าแต้มกิลไม่ดีเหรอครับแต้มกิลเอาจริงถามว่าดีไหม ก็เอาจริงถ้าเกิดเราอยู่กิลที่มันดีๆนะครับผมนะมีการแลกกิลมีการส่งของเรื่อยๆยังไงแต้มกิลก็ไม่น่าจะขาดเกินนะ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำครับผมนะสนใจก็มาจากการตรงส่วนนี้แต่ถ้าเกิดขาดจริงขาดนิดขาดหน่อยนะครับผมนะก็อาจจะมาหักในเรื่องของขวดฟ้ากันละกันนะครับถ้าเกิดใครคิดว่าอันไหนถามว่าถ้าเกิดอยากจะเอาทำแต้มกิวจริงผมก็แนะนำในส่วนของขวดฟ้าก็แล้วกันที่หักไปนะครับเอาหักขวดฟ้าไปแล้วก็เอาแต้มกิวเข้ามาตรงส่วนนี้ก็ได้แต่แนะนำว่าเหรียญ arena ควรจะเก็บไว้เยอะๆนะเพราะว่าค่อนข้างจะถือว่าสำคัญมากๆเลยใช้เยอะมากนะตรงส่วนนี้ และก็เหรียญ arena เนี่ยมันไม่เหมือนกันตรงที่ arena ของเราเนี่ยวันหนึ่งเราลงได้เท่านั้นคือลงได้จำนวนจำกัดไงเพราะว่าเวลามันนับแต่ละทีมค่อนข้างจะเยอะ ดังนั้นเนี่ยเหรียญการ arena เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราแพ้ขึ้นมาก็เสียแต้มอีกต่างหากนะดังนั้นเนี่ยแนะนำลงเหรียญ arena เน้นไว้สัก2อันก็ขั้นต่ำนะครับส่วนที่เหลือจะแบ่งอันไหนก็ตามใจชอบได้เลยนะแต่ของผมนี่ก็คืออย่างที่บอกนะผมเอาขวดฟ้า2แล้วก็เอา เหรียญ arena 2ครับตามความเหมาะสมไปอ่ะต่อไปครับผมก็คือเทคนิคต่างๆในการลงนะโดยแน่นอนครับผมนะยิ่งเราลงระดับที่มีความยากสูงขึ้นมันจะมีในส่วนของโบนัสติดมาด้วยนะถ้าเกิดเราลงแบบ20นะครับผมนะ ถามว่าตรงนี้ได้มายังไงครับผมหากเราปล่อยไปเยอะๆขึ้นมานะครับผมนะมันจะมีเลเวลพัฒนาตัวละครพวกนี้ด้วยนะยิ่งถ้าเกิดเลเวลสำรวจเรามากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถไปด่านที่มันยากขึ้นตามไปด้วยนะครับแบบตอนนี้ก็คือเลเวล20นะน่าจะประมาณนี้โดยประมาณ ถ้าเกิดในส่วนของอันนี้นะที่ผมลงได้เนี่ยก็4ชั่วโมงนะครับผมเนี่ย4ชั่วโมงเนี่ยก็คือถ้าหากเรามีตัวของ AG ครับผมเลเวลมากกว่า42ตัวในทีมนะครับผมก็สามารถจะได้ในส่วนของโบนัสมากขึ้นแน่นอนครับผมเราก็สามารถไปเซตนะครับ ผมจะเซตครับผมนะกด quick set ครับผมตัวส่วนนี้เลยนะ นะครับผมมีเลเวลมากกว่า42ตัวขึ้นไปใช่ไหม แต่มันก็มีในเงื่อนไขตรงส่วนนี้ด้วยนะบังคับว่าต้องมีตัวอื่นติดมาด้วยเหมือนกันนะ เห็นไหมครับผมเนี่ยมันจะมีในส่วนของสีฟ้านะครับผมเนี่ยบังคับสีฟ้า2ตัวนะครับผมนะ แล้วก็สีเขียว1ตัวนะเบสิกยังไงก็ต้องเติมไป3ตัวแล้วครับนะ แต่สีเขียวเนี่ยเอาใครไปก็ได้ดังนั้นเนี่ย เราก็ตัดสีเขียวไปนะครับแล้วก็เอาสีเขียวที่มีเลเวลต่ำๆสัก1ตัว แค่นี้ก็ครบแล้วเห็นไหมอันนี้ก็เป็นการประหยัดนะครับผมในส่วนของตัวละครที่ใช้ในการลง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเอา อย่างนี้ดีกว่าเอา อันนี้มาเขียวฟ้าแล้วก็หาฟ้าสักหนึ่งตัวดีๆอ่ะแค่นี้ครับผมเห็นไหมก็เป็นการประหยัดละ ส่งไปโอเคครับเรียบร้อยนะครับ4ชั่วโมง อันนึงนะผมก็จะเลือกไปส่งเป็นแบบ2ชั่วโมงนะครับ เหมือนเดิมนะแต่อันนี้จะใช้เลเวลแค่35ก็เหมือนเดิมนะ35นะครับผมนะก็อย่างน้อยต้องมี35 2 35 2ตัวนะครับแล้วก็มีสีเขียว1นะ อ่ะโอเคครับมีเขียว1ละนะแล้วก็ฟ้า2ครับ อ่ะต่อไปนะครับก็ไปในเรื่องของแต้มกิวแต้ม arena สีแดงนะครับผมนะต้องการ2ตัวครับผมที่มีเลเวล50แล้วก็สีแดง2ครับผมแล้วก็สีฟ้า1สีฟ้า1นะครับ เลเวล52คนนะครับนี่52คนขึ้นไปแล้วก็ต้องการ healing นะครับผมนะก็เอา heal มา1ตัวนะครับผม guardian tank ครับผมอีก1ตัวครบแล้วเรียบร้อยครับ ก็สตาร์ทได้เลย แค่นี้ครับผมนะเราก็สามารถจะส่งไปสำรวจเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวอีก2ชั่วโมงกับอีก4ชั่วโมงข้างหน้าผมก็ต้องมารับของตรงส่วนนี้ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากใครขี้เกียจนะครับผมนะมาตรงนี้เราก็สามารถมากดรับจากข้างหน้าตรงหน้าเมนูตรงนี้ได้เลยนะกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดครับผมคลิกเพื่อรับของรางวัลและเป็นการส่งของออกไปทันทีที่เดียวกันจะได้ต้องไม่เสียเวลาครับผมมานั่งคัดไปคัดมาให้ยุ่งยากนะตรงส่วนนี้ อันนี้ก็คือความง่ายครับผมในส่วนนี้นะแล้วก็เช่นเดียวกันยานแม่นะครับผมนะยานแม่เนี่ยถ้าเกิดเราขี้เกียจขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถมาดูในส่วนของผลรวมยานโดยรวมก็ได้นะครับว่าเฮ้ยตอนนี้ยานแม่ระดับของเราตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะแล้วก็สามารถกดรับของรางวัลทีเดียวได้ตรงส่วนนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยง่ายไม่ต้องไปนั่งคลิกทีละอันทีละอันให้ยุ่งยากนะครับ อ่ะ สุดท้ายครับผมนะก็คือในเรื่องของ ห้องวิทยาศาสตร์ห้องสำรวจกันละกันนะครับผมอันนี้จะเป็นลักษณะการผสมเกียร์นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เดี๋ยวผมขอละไว้เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะมากนะดังนั้นเนี่ยจะขอตัดไว้ก่อนแล้วก็ไปทำคลิปแยกต่างหากอีกทีหนึ่งกันละกันนะครับ อ่ะหลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับผมในส่วนของแนวทางการอัพยานอ้อผมลืมบอกไป แต้มเขียวนะครับผมนะ ไอกระดาษเขียวที่ใช้ในการอัพยานนะครับผมนะมันจะ drop ครับผมในส่วนของด่านเนื้อเรื่องนะครับผมนะด่าน hard นะครับผมนะดังนั้นถ้าเกิดอยากได้นะครับผมนะก็มาเคลียร์ด่าน hard ซะยิ่งเราผ่านระดับสูงขึ้นมายากเนี่ยเราก็จะได้ของตามไปด้วยนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเราผ่านขึ้นมาเนี่ยมาผ่านด่าน hard ตรงส่วนนี้นะแล้วก็จะได้พวกใบพวกนี้ติดมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมยังขาดหนึ่งจุดเหมือนกัน เนี่ยอัปเกรดตัวนี้ครับผมนะขาดหนึ่งใบก็จัดไปเลยครับ แค่นี้ครับผมนะก็อีก4ชั่วโมงข้างหน้าก็มาดูกันก็แล้วกัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใคร อยากจะพัฒนายานนะครับผมนะผมแนะนำรีบพัฒนาเลยดีกว่าเพราะว่ายังไงก็มันเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับผมนะเพราะว่าได้หนึ่งทีก็ถือว่าไม่ขาดทุนอยู่แล้วอาจจะลงทุนช่วงต้นอาจจะแพงนิดนึงในการอัพยานแต่ละรอบแต่รับประกันได้เลยว่าลงทุนไปคุ้มแน่นอนนะโอเคครับผมวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ